สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ READY Investor One 3เทปสุดท้าย
ครับผม
ท่านั่งนี่เริ่มแบบเข้าใกล้พนักเรื่อยๆเพราะปวดหลังมากนะครับอัดกันมาตั้งกี่วันเต็มละ 28 วันเต็ม
ปวดหลังแล้ว บอกแล้วผมเคยบอกไปแล้วมันคือโรงงานนรก
ทำงานอะไร
โรงงาน production นรกนะฮะ
มัน20อัดวันละครั้งมันรายการสดนะเราเป็นเหมือนเรื่องเล่าเช้านี้เปล่า
อ๋อ
นะ
30เทปแล้วเอ้ยตอนนี้อยู่ที่ chapter
ยังจำชื่อเองได้ป่ะชื่ออะไร
ผมปั้นเงินครับ
ครับผมลงทุนศาสตร์ครับ
ก็อยู่กันที่ chapter 28 นะครับ ตอนนี้ไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าเราจะมาแชร์
รายการเราไม่เคยมีสคริปต์ปั้นเราเป็นคนมีความรู้เราพูดสดตลอด
อ๋อไม่มีนะ โอเค ตั้งแต่ลงทุนศาสตร์พอดแคสต์เลยนะ ไม่เคยมีสคริปต์อะไรทั้งนั้น
ใช่ อันนั้นไม่มีจริงๆไม่มีใดๆทั้งสิ้นอ๋อยกเว้นตอนมึงอะมีแต่กูไม่มีอยู่ละ
ครับ โอเคครับก็อันนี้เราจะมาแชร์นะครับ เรื่องของการจัดพอร์ตนะหลังจากที่คราวที่แล้วเราคุยกันเรื่องการจัดพอร์ตไปแล้วว่าเฮ้ยรูปแบบการจัดพอร์ตมันมีการจัดพอร์ตยังไงบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์กันว่าแต่ละคนมีเทคนิคการจัดพอร์ตลงทุนยังไง
การจัดพอร์ต
แล้วมันใช้ยังไงบ้างนะครับ
เริ่มจากปั้นก่อน
อย่างผมอะอย่างคราวที่แล้วเนี่ยผมเกริ่นไปแล้วเนาะว่าแบบมันจะมีวิธีการจัดพอร์ตตามอุตสาหกรรมตาม ประเภทหุ้นแล้วก็ตามอัตราผลตอบแทนโดยส่วนตัวผมเป็นคนที่จัดพอร์ตตามอัตราผลตอบแทนในที่นี้คือผมจะดูว่าในปีนึงอ่ะอัตรามันจะค่อนข้างคณิตศาสตร์เลยนะคืออัตราผลตอบแทนของผมอ่ะต้องการจะ
นักศึกษาคณิตศาสตร์เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> นักสื่อสารการลงทุน
นักศึกษาการลงทุน
ครับเราก็จะต้องการผลตอบแทนเท่าไหร่อย่างผมอะคาดหวังผลตอบแทน 15% ต่อปีเราก็ต้องหาหุ้นที่มันสามารถทำผลตอบแทนได้มากกว่า 15% ต่อปีนะครับถ้าหาไม่เจอก็ยังไม่ต้องซื้อนะครับแต่ว่าถ้าหาเจอเนี่ยเราก็ควรจะประเมินมูลค่าดูแล้วว่าโอกาสที่เขาจะลงไปขาดทุนน่ะมันมีเท่าไหร่ผมอะจะให้ความสำคัญกับเรื่องความเสี่ยงที่ราคาจะลงไปได้มากกว่าที่จะมองว่าโอกาสข้างหน้าผลตอบแทนมันจะได้เท่าไหร่ดังนั้นแล้วอ่ะบางตัวที่ผมเคยเจออ่ะประเมินมูลค่าออกมาได้อ่ะมันสามารถขึ้นไปได้เป็นเด้งก็มีแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันผิดทางมันก็สามารถลงไปลบ30ลบ 40% ก็ได้ในขณะที่ตัวอื่นๆความเสี่ยงถ้าเกิดว่าประเมินแล้วเนี่ยอาจจะลงไป 10% 50 10 ถึง 15% แต่ว่าถ้าเกิดเทียบแล้วเนี่ย upside อ่ะหรือว่าผลตอบแทนในอนาคตน่ะมันเกินกว่า 15% มันได้สักประมาณ 20-30% คือมันน้อยกว่าอีกตัวแรกมากเลยนะผมจะเลือกตัวหลังเพราะว่าให้ความสำคัญกับความเสี่ยงมากกว่าคือยิ่งความเสี่ยงน้อยมันยิ่งดีนะครับในขณะเดียวกันถ้าสมมุติว่ามันรอได้เราไม่ต้องรีบซื้ออย่างเงี้ยหรือว่าถ้าราคามันลงมาใกล้ๆมากแล้วผมจะพยายามลดไอ้ sizing ของความเสี่ยงตรงนี้ให้มันน้อยที่สุดในขณะเดียวกันเวลาที่เราลดไซส์ความเสี่ยงอ่ะมันจะไปเพิ่มเกณฑ์ข้างบนด้วยนะครับดังนั้นส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยได้ซื้อหุ้นบ่อย นะแต่ก็จะรอนะฮะรอว่ามันมีตัวไหนบ้างที่มันมีโอกาสความเสี่ยงน้อยและได้ผลตอบแทนสูงๆและถ้าสมมุติว่ายิ่งได้ตัวที่มันมีผลตอบแทนสูงๆความเสี่ยงน้อยเนี่ยจะให้น้ำหนักกับมันมากๆจะให้น้ำหนักในที่นี้ก็คือว่าบางตัวเนี่ยตอนนี้ไม่เกิน
อืม
30% แต่ว่าในครั้งหนึ่งในวันที่เริ่มต้นจัดพอร์ตแรกๆผมเคยลงทุนเกิน 50% แต่ก็รู้แหละว่าตัวไหนแล้วก็ขาดทุนด้วย
วาย พูดเลยไหมให้พูดเลยไหมใครอยากพูดกดหนึ่ง
ไม่ทันแล้ว
ส่ง SMS มา1 ล้านบาทเดี๋ยวบอกเลยเดี๋ยวโทรกลับไปบอก
นะ แต่จริงๆผมเคยเล่าไปแล้วในลงทุนศาสตร์พอดแคสต์คือใส่ทั้งหุ้นใส่ทั้ง warrant เนี่ยใส่เข้าไปในตัวนี้เลยนะครับแล้วสุดท้ายมัน fail
อืม
และหลังจากนั้นอ่ะมันเป็นการที่ทำให้ผมกลับมามองตัวเองว่าไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่าเราจะลงทุนน่ะแม่งต้องลงทุนแล้วมองที่ downside เป็นหลักก่อนว่าความเสี่ยงมันจะลงไปได้มันมีมากน้อยแค่ไหนแล้วมันจะลงไปอ่ะเราจะเจ็บตัวแค่ไหนถ้าเราให้ความสำคัญกับตรงนี้แล้วมันจะทำให้เราอ่ะคือหุ้นแบบมันมี800กว่าตัวเราไม่จำเป็นจะต้อง
อืม
เสียดายไอ้ upside ที่มันเยอะตัวนี้เพื่อแลกกับ risk ที่มันเยอะขนาดนี้ก็ได้มันไปหาตัวอื่นก็ได้พอไปหาตัวอื่นถ้าสมมุติว่าหาไม่เจออย่างเงี้ยก็รอมันก็ได้รอวันนึงราคาลงมาเยอะๆสุดท้ายความเสี่ยงมันจะน้อยแล้วก็
อืม
upside มันจะเยอะเอง
อืม
ผมก็คิดอย่างนี้แหละแล้วก็จัดพอร์ตอย่างเงี้ยมาตลอด
อืมปกติถือหุ้นประมาณกี่ตัว
โดยปกติผมถือหุ้นประมาณแต่ก่อนจะอยู่ที่ประมาณ 4-5 ตัว
อืม
ตอนนี้จะเริ่มกระจายเพิ่มขึ้นแล้วเป็น 6-7 ตัว
อีห่าลากพูดเหมือนแบบกระจายเป็นแบบสัก 10ตัวกระจายเพิ่มมากขึ้นกระจายเพิ่มตัวนึง
เอ้ย มันเยอะนะ 6-7 ตัวมันเยอะนะ
ก็ 4 ถึง 5มา6 ถึง 7คือเพิ่มขึ้นตัวถึงว่า
แต่ถ้าคุณเปลี่ยนบ่อยแต่ว่าผมมี watch list ไงว่าแบบ watch list มีเยอะ watch list เนี่ยไอ้หุ้นที่ศึกษามีประมาณ100กว่าตัว100กว่าตัวเนี่ยรอซื้ออยู่ถ้าสมมติว่าเรานั่งเปรียบเวลาที่ลงทุนแล้วจัดพอร์ตแบบดู upside กับ downside อ่ะบางทีมันจะต้องเทียบกับ watch list ตลอดเวลาว่าเฮ้ยในช่วงเนี้ย ตลาดมันลงมาเยอะๆอ่ะไอ้หุ้นที่เราถืออยู่พอเทียบกับ watch list อ่ะตัวไหนที่มันน่าสนใจกว่ามันจะมีหุ้นที่แบบสำหรับผมจะให้ tier มันว่ามันเซ็กซี่มากเลยถ้าเกิดว่าราคามันลงมาผมพร้อมที่จะขายหุ้นในพอร์ตเพื่อไปเข้าตัวเนี้ย
อืม
ก็มีตรงเนี้ยมันทำให้เรามันมีการจัด ranking ใน watch list แล้วก็มาเปรียบเทียบกับพอร์ตคือพอร์ตที่ลงทุนเพื่อคาดหวังผลตอบแทนมันจะต้องมีการเปรียบเทียบอย่างเงี้ยตลอดเวลาแต่ถ้าตัวอื่นๆที่มันไม่ได้อยู่ใน
อืม
tier ที่เซ็กซี่มากๆสำหรับเราอ่ะแล้วเราเห็นว่าเฮ้ยมันอาจจะดีกว่าในพอร์ตก็ได้นะอันนี้ผมยังจะต้องคิดว่ามันคุ้มค่าไหมหรือว่ามันรอได้อีกไหมถ้ามันถึงวันที่มันน่าซื้อมากๆเลยจริงๆถึงจะลงไปหยิบเลือกไหล่างๆแต่ว่าไหบนๆน่ะจะเป็น
อืม
top of mind ในลักษณะที่ว่าถ้าราคามันได้ความเสี่ยงมันได้ผมพร้อมที่จะเปลี่ยนหุ้นในพอร์ตไปหามัน
อืม
คือผมถือแค่ 6-7 ตัวแต่ในเนี้ยผมมีเยอะนะดังนั้นแล้วอ่ะมันเป็นการเลือกหยิบมาเปลี่ยนเลือกหยิบไอ้ตัวที่อยู่ในนี้มันก็จะอยู่ในนี้อยู่
สำหรับผมเนาะการกระจายการลงทุนเนี่ยต้องเล่าว่าผมพูดไปแล้วว่า asset allocation ผมเนี่ยอยู่ใน business
อืม
ประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็อยู่ใน อยู่ในการลงทุน investment port เนี่ยมันครึ่งหนึ่งนะครับแล้วถ้าหยิบ
ตลาด หุ้นอ่า
investment ออกมากระจายดูเนี่ยเงินผมหลักๆเนี่ยจะอยู่ใน 1 2 3 5 ตลาดหุ้นตลาดหุ้นไทยตลาดหุ้นอเมริกาตลาดหุ้นจีนตลาดหุ้นเวียดนามแล้วก็ตลาดหุ้นฟิลิปปินส์ซึ่งจำนวนหุ้นที่ผมถือแต่ละตลาดเนี่ยจะค่อนข้างเยอะน้อยสุดตลาดหนึ่งผมจะถือน้อยสุดที่เคยถือคือ 2-3 ตัว
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่แต่ละพอร์ตจะมากสุดก็คือตลาดหุ้นไทยเนี่ยมากสุดแล้วจะไม่เกินประมาณ8ตัว
อืม
8-10 ตัวแต่ถามว่าจีนเวียดนามฟิลิปปินส์เนี่ยผมก็ต้องกระจายหลายตัวเพราะว่ามันต้องการ unsystematic risk ในตลาดหุ้นนั้นด้วยดังนั้นเนี่ยมันก็ตลาดหุ้นตัวนึงอาจจะไม่ได้ถือแค่ตัวเดียวเพราะมันน้อยไปก็จะมาสัก2ตัว3ตัวส่วนใหญ่สัก4ตัวกำลังดีนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ประมาณสัก
อ่า อืม
3-4 ตัวนะครับดังนั้นรวมๆแล้วทั้งพอร์ตหุ้นผมเนี่ยจะถือประมาณ20ตัวนะครับแต่ผมจะกระจายความเสี่ยงอย่างนี้ว่าตัวไหนที่ผมถือเยอะผมจะโฟกัสมาก
อ่า อ่า
ตัวไหนที่ผมถือน้อยผมก็อาจจะโฟกัสน้อยหน่อย
ตัวที่ถึงน้อยนี่เป็นตลาดที่เราไม่ชำนาญหรือว่า
อาจจะเป็นตลาดที่ไม่ชำนาญด้วยแล้วก็มองว่าไม่ได้
ริสเยอะ
มองว่าไม่คือถ้า risk เยอะอะต้องใส่ใจคือถ้าเราจะเอาหุ้น
อ่า
risk ความเสี่ยงเยอะมาใส่ในพอร์ตว่าผลตอบแทนต้องดีแต่ว่าต้องทำความติดตามอย่างใกล้ชิด
อืมอืม อืม
หุ้นที่ไม่ค่อยสนใจอ่ะก็คือหุ้นที่ค่อนข้างจะมั่นคง
อืม
ผลตอบแทนไม่หวือหวาแต่แบบ predictable มากๆ
อ่าอ่า
ทุกอย่างไม่ค่อยผิดคาดอันนี้ก็อาจจะใส่มาเพื่อกระจายความเสี่ยงให้มันลดลงนะครับดังนั้นทั้งพอร์ตผมอาจจะอยู่ในหุ้นไทยประมาณสัก 30-40% ขึ้นกับราคาการวิ่งขึ้นขึ้นลงลงเนาะแล้วก็อยู่หุ้นต่างประเทศสัก
อืม
70% ถ้าจะเอาเปรียบง่ายๆแบ่งเป็น3ส่วนก็จะอยู่ในไทย1ส่วนเวียดนามแล้วก็ฟิลิปปินส์1ส่วนแล้วก็อเมริกาจีน1ส่วนก็จะแบ่งเป็น 3ส่วนนะครับแล้วก็พอร์ตผมมาค่อนข้าง
อืม อาเซียนนะ อ่า
กระจายความเสี่ยงอยู่ในระดับที่ผมคิดว่าโอเค แล้วก็อยู่ในระดับที่ถือแล้วไม่ค่อยเครียดเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่มันกระจายหลายประเทศอ่ะบางทีมันต้องมีจำนวนประมาณนึงเพื่อที่จะลดความเครียดในการถือครองหุ้นลงไปได้
อ่าอ่า
ถ้าคุณประเทศเดียวถือตัวเดียวเนี่ยบางที มันเสี่ยงมากเหมือนกันแล้ว
อ่าใช่โดนทั้ง systematic ทั้ง unsystematic เลย
มันก็จะเครียดเหมือนกันดังนั้นเนี่ยความดีของการถือหุ้นหลายตลาดหุ้นเนี่ยมันจะลด unsystematic risk เฉพาะมันจะลด systematic risk เฉพาะประเทศได้
อืมอืม
แต่ก็อาจจะเจอเรื่องของทั้งตลาดโลกซึ่งผมก็ใช้ business เนี่ยเป็นการถัวนะครับแต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็คิดว่าการกระจายความเสี่ยงประมาณ20ตัวเนี่ย
อืมอืม
15-20 ตัวเนี่ยไม่ได้เยอะเกินไปแต่ก็คิดว่า
อืม อืม
ถ้าเป็นตลาดหุ้นไทยอย่างเดียวก็จะถือไม่เกิน8
อืม อ่า
แต่อันนี้มันต่างประเทศด้วยก็ต้องถัวเฉลี่ยเข้าไปนะครับซึ่งพอบางหุ้นบางตัวเนี่ยเราเน้นตัวที่รันเวย์ยาวๆแบบภาพรวมดีมากเป็นผู้ชนะในตลาดเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงที่หวือหวามากเนี่ยก็ถือยาวๆแล้วก็ยิ่งถ้าผลตอบแทนดีมากๆเราก็อาจจะไม่ต้องเครียดหรือไม่ต้องกังวลมากนะครับก็เลือกหุ้นที่ดีตั้งแต่ต้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดในการลงทุนเวลาถือจะไม่เครียดนะครับ
ครับ อืม อืม อ่า อ่า
แต่ถ้าเลือกหุ้นไม่ดีเนี่ยมันเครียดตลอดเวลาที่ถือดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่คุ้มอย่างผมก็จะคล้ายๆปั้นว่า
ก็จะไม่เลือกตั้งแต่แรกนะ
ซื้อขายหุ้นเนี่ยไม่ต้องบ่อยหรอกแต่เลือกจังหวะที่มีโอกาสมากๆเพราะว่าชีวิตเราอ่ะลงทุนไปเป็น
อืม
40-50 ปีไม่ต้องรีบก็ได้ใจเย็นๆนะครับโอกาสมีเสมอแหละแต่ถ้าคุณไปรีบลงทุนแล้วจนทำให้เงินต้นมันหดหายไปเรื่อยๆสุดท้ายอ่ะกว่าที่คุณจะไปเจอหุ้นที่เปลี่ยนชีวิตอ่ะมันอาจจะเหลือเงินไม่มากเท่าที่ควรก็ได้
อืม อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้ลืมพูดก็คือเรื่องของการจัดพอร์ตแบบ asset allocation อย่างผมอ่ะจะจัดพอร์ตตามเป้าหมายอย่างหุ้น 100% เนี่ยผมจะใช้กับพอร์ตเกษียณเร็วต้องการจะมีอิสรภาพทางการเงินเร็วแต่ว่ามันจะมีพอร์ตสำหรับการเกษียณมั่นคงที่ผมวางแผนไว้แล้วว่าอันเนี้ยพยายามใส่เงินประจำในกองทุนแบบนี้คือเน้นเป็นกองทุน passive เลยคืออย่างน้อยอ่ะมันมี backup ว่าถ้าเกิดว่า ไอพอร์ตเกษียณเร็วของเราอ่ะมันไม่ success ขึ้นมาอย่างน้อยมันมีพอร์ตเกษียณมั่นคงที่คอย backup เราอยู่แล้วก็ยังใส่ไปเรื่อยๆเพราะว่าเกิดวันใดวันหนึ่งเงินเราอาจจะหายไปเลยก็ได้อันนี้เป็นความเสี่ยงแม้จะโอกาสเกิดขึ้นน้อยแต่ว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามคือผมอย่างที่บอกเนาะว่าเราจะเป็นคนที่มองเรื่องความเสี่ยงเป็นหลักดังนั้นแล้วเนี่ยอะไรก็ตามที่มีความเสี่ยงเราจะไม่พยายาม take risk มันแล้วก็จะพยายามพิจารณาความเสี่ยงให้อย่างรอบคอบว่า อันนี้มันมีความเสี่ยงที่จะเกิดอะไรบ้างบางทีมันอาจจะเป็นคนที่ดูจะกลัวความเสี่ยงมากเกินไปด้วยซ้ำแต่ในขณะเดียวกันผมรู้สึกว่ามันช่วยให้ผมอยู่รอดได้อะไอ้ความกลัวความเสี่ยงตรงนี้มันทำให้ผมอยู่รอดได้แม้ผลตอบแทนเนี่ยจะไม่ได้โดดเด่นเป็น 100% เป็น 30% 20% เท่ากับคนอื่นแต่สำหรับผมอะผมคาดหวังอย่างที่บอกเนาะ 15% ต่อปีเนี่ยถ้าทำได้ในระยะยาวหรือมากกว่านี้ ถ้าทำได้ในระยะยาวเน้นคำนี้เลยในระยะยาวสม่ำเสมอคือไม่ต้อง 15% ทุกปีแต่โดยเฉลี่ยแล้ว 15% นะผมว่ามัน success สำหรับผม วอร์เรน บัฟเฟตต์ยังได้20กว่าเปอร์เซ็นต์นะตลอดช่วงเวลา80กว่าปีที่ผ่านมา คุณเป็นใครไปคาดหวังว่าอยากจะได้ 30-40% อะไรอย่างเงี้ย
เป็นกูค่ะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ จัดพอร์ตประมาณนึงเดี๋ยวเทปหน้าก็คือพรุ่งนี้เดี๋ยวเราตื่นมาอัดกันใหม่
ครับผม ครับเจ็บคอฮะ
นะครับเป็นเรื่องของ ปรัชญาการลงทุนนะครับหรือวิธีการลงทุนแบบเฉพาะตัวที่ชอบแล้วก็ถนัดนะครับเชื่อว่าเป็นอีกเทปที่ได้เล่าอะไรที่ค่อนข้างจะ
ฮะ
exclusive พอสมควรก็เจอกันพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมนะก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกันวันนี้ไม่มีการบ้านแล้วเราเตรียมตัวเลี้ยงส่งกันแล้วดังนั้นก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกัน
ครับ ครับผม
นึกอะไรไม่ออกนะครับก็บอกก็พิมพ์มาก็ได้ว่า69นะครับหรือว่าถ้านึกอะไรไม่ออกอีกไม่อยากพิมพ์ว่า69ก็พิมพ์ว่านายปั้นเงินเจ้าชู้มากก็เป็นกำลังใจให้กันได้เป็นกำลังใจให้กูไงมีคนช่วยด่าโอเค
ครับ เกี่ยวอะไรวะ ฮะ โอเค อันนี้ซีซั่นที่1ใกล้จะจบแล้วเนาะแล้วถ้าซีซั่นที่2มีคนอยากให้ต่อแล้วเขามีสปอนเซอร์มา ยินดีไหม
โทรศัพท์เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ไปฮอตไลน์ด้านล่างนะครับ
โอเคติดต่อโฆษณา
มีเข้าได้ ซื้อยาวไปถึง EP ที่180ก็ได้นะครับเงินมาผ้าหลุดเสมอสำหรับวันนี้
ฮะ ครับผมบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ